転んですりむいたとこ血がにじんでしみるけれ。
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอดอนิเมะ นะครับผม ก็วันนี้ผมไม่ได้มาสปอยอนิเมะหรือแนะนำอนิเมะเรื่องใดแต่อย่างใดนะครับผมวันนี้ผมจะมาประกาศว่าช่องของผมนะครับจะทำการเลิกสปอยอนิเมะแล้วนะครับผมก็เนื่องด้วยสาเหตุที่ว่าผมโดนลิขสิทธิ์นะครับผมไปตั้งสองครั้งกันเลยนะครับผมครั้งที่สามปิวแน่นอนนะฮะเออผมจะทำคลิปอ่าเลิกทำคลิปสปอยแล้วนะครับผมจะหันไปนับทำแนวอ่าแนะนำอนิเมะนะครับผมหรือไม่ก็จัดประวัติตัวละครหรือจัดอันดับจัดอันดับความแข็งแกร่งของอนิเมะนะครับผมอาจจะมีประมาณนั้นนะครับผม เออแล้วก็สาเหตุที่ผมเลิกทำมีอีกสาเหตุหนึ่งนั่นก็คืออ่า ผมรู้สึกว่าอยากจะสนับสนุนอนิเมะนะครับผมให้มีรายได้เยอะขึ้นนะครับผมโดยที่จะไม่ทำสปอยนะครับผมถ้าคนดูเนี่ยมาดูคลิปสปอยของผมเนี่ยอ่ามันจะสูญเสียรายได้ส่วนหนึ่งนะครับผมไม่มากก็น้อยแหละนะครับผมจากช่องจากอ่าช่องของผมนะครับผมที่อ่าสูญเสียรายได้ไปนะครับผมที่อนิเมะควรจะได้ไปนะครับผม แล้วก็อาจจะมีสาเหตุที่ทำแบบเหมือนรายได้ไม่เพียงพอนะครับผมเพราะว่าคนเนี่ยเลือกที่จะ ดูอนิเมะเถื่อนหรือไม่ก็ดูสปอยแทนนะครับผมอาจจะขาดรายได้จนไม่มีรายได้เนี่ยทำภาคสองต่อนะครับผม ผมก็เลยจัดตัดสินใจว่าจะเลิกทำสปอยแล้วนะครับผมส่วนคลิปสปอยที่ยังอยู่ในคลิปในช่องผมนะผมที่มีแบบยอดวิวถึงแตะพันเนี่ยผมจะขออนุญาตไม่ขอลบนะกันนะครับผมเพราะว่าอยากให้เป็นแบบอ่ารางวัลทางใจนะผมที่มีแบบ ทำเคยทำ YouTube มาหลายครั้งนะครับผมแต่ว่ายอดวิวไม่เคยถึงพันสักทีนะครับผมอยู่ประมาณแค่หลักสิบนะครับผมช่องช่องที่ผมเคยทำมานะครับก็ขอเก็บไว้หน่อยแล้วกันนะครับผมถ้าท่านผู้ชมไม่ว่าอะไรนะเออ แล้วก็ผมก็อยากอยากอาจจะขอตักเตือนท่านผู้ชมนะครับผมที่ดูช่องผมเนี่ยแล้วไปดูอนิเมะทางแบบทางเว็บนะครับผมไม่สนับสนุนของถูกลิขสิทธิ์นะฮะหรือดูสปอยอะไรก็แล้วแต่นะครับผมผมขอแนะนำไว้อย่างหนึ่งนะครับผม อ่าแนะนำนะฮะดูอนิเมะถูกลิขสิทธิ์เถอะครับผมเพื่อที่จะได้อนิเมะที่คนอ่าเอามา ซื้อลิขสิทธิ์เอามาให้เราดูเนี่ยแล้วเราไม่ไปดูของเขาเนี่ยเขาก็อาจจะสูญเสียรายได้ไปแล้วไม่ซื้ออ่าอนิเมะเรื่องนั้นต่อนะครับผมผมก็เลยอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ย อ่า หันไปสนับสนุนของถูกลิขสิทธิ์กันนะครับผม นี่แหละคือสาเหตุที่ผม มาทำคลิปนี้นะครับผม แล้วก็สาเหตุที่ผมหายไปนานนะครับผมก็มีก็มีประมาณว่า ผมขี้เกียจครับแล้วก็โรงเรียนเปิดเทอมนะครับผมในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานะครับผม ไม่มีเวลาทำเลยนะครับจริงๆก็มีแหละแต่ผมขี้เกียจ <laughs> นะครับผม แต่ว่าตอนนี้นะครับผมปิดเทอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็จะกลับมาทำคลิปนะครับผม ก็นะฮะ อย่าเพิ่งลืมกันนะครับผมไม่ได้ลงคลิปตั้งสามเดือนนะครับผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะลืมผมไปแล้วหรือเปล่านะครับเห็นผมลงคลิปนี้แล้วไม่มีคนดูนี่ผมท้อใจเลยนะครับผมเออก็สำหรับคลิปนี้น่าน่าจะมีเพียงประมาณนี้แหละครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละบ๊ายบาย